Grand Egypt มหากาพย์ดินแดนฟาโรห์ สิบเอ็ด วัน เก้า คืน สัมผัสความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่โลกไม่เคยลืม กับเส้นทางสุดพิเศษที่รวมที่สุดของอียิปต์ไว้ในหนึ่งเดียว เปิดประสบการณ์เหนือระดับที่คุณจะได้รับ สัมผัสพลังอำนาจแห่งศรัทธา ยืนต่อหน้ามหาพีระมิดแห่งกีซ่า และมหาสฟิงซ์ รับพลังงานดีๆ จากสัญลักษณ์แห่งความเป็นอมตะ และเยี่ยมชมวิหาร Abu Simbel ความมหัศจรรย์ที่วิศวกรรมปัจจุบันยังต้องยอมสยบ เจาะลึกจิตวิญญาณอียิปต์โบราณ นำท่านไหว้ขอพร เทพีไอซิส หรือไอซิส เทพีแห่งความรักและเวทมนต์ ณ วิหารฟิเล เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมเมตตาและปัญญา พร้อมชมวิหารเอ็ดฟู และลักซอร์ที่สมบูรณ์ที่สุด ผจญภัยสุดขอบโลก หรือ Adventure ทะยานรถ โฟร์ ดับเบิลยู ดี สู่ทะเลทรายขาวและทะเลทรายดำ นอนนับดาวและทางช้างเผือก ท่ามกลางประติมากรรมหินปูนธรรมชาติ ประสบการณ์พักแรมในแคมป์ที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล สุนทรียภาพแห่งการพักผ่อน ดื่มด่ำบรรยากาศโรแมนติก ล่องเรือสำราญแม่น้ำไนล์ห้าดาวนาน สาม คืน ชมพระอาทิตย์ตกดินในจุดที่สวยที่สุดในโลก และสัมผัสวิถีชีวิตชาวนูเบียนที่มีสีสัน รายละเอียดการเดินทาง วันเดินทาง สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราคาพิเศษ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ไม่รวมตั๋วเครื่องบิน พักดีกินดึก โรงแรม สี่ ดาว ห้า คืน เรือสำราญ ห้า ดาว สาม คืน แคมป์ทะเลทราย หนึ่ง คืน บินภายใน สอง ขา ประหยัดเวลาไม่เหนื่อยเดินทางไกล ไฮไลท์เส้นทาง กรุงไคโร ไคโรทาวเวอร์ พีระมิดขั้นบันได พิพิธภัณฑ์เจมและ เอ็น อี เอ็ม ซี อเล็กซานเดรีย เจ้าสาวแห่งเมดิเตอร์เรเนียน ชมห้องสมุดโลกและป้อมปราการโบราณ อัสวาน ลักซอร์ วิหารฟิเล หุบเขากษัตริย์ มหาวิหารคานัก ผจญภัย ทะเลทรายขาว ทะเลทรายดำ คริสตัลเมาน์เทน และหุบเขาอากาบัต สนใจรีบทักรีบจองสอบถามได้ที่ บริษัท Shall We Travel จำกัด หรือ Shall We Travel ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ หนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ไลน์ เจ เก้า สี่ หก สาม อีเมล shall we travel at hotmail dot com Travel Around by Shall We ให้เราดูแลทริปในฝันของคุณ